มื้อนี้ตอนเช้าน้องบัวไปเปิดหมวกที่ตลาดวัดหลักสองเด้อจ้า พ้อร้านปลาหมึกอุ้ย เห็นปลาหมึกเป็นตาแซ่บหลายจ้าน้องบัวเลยบอกแม่ ให้แม่เฮ็ดหมึกนึ่งบักนาวให้จ้า ลองชิมเบิ่งเด้อจ้าบัดนี้ อุ้ยโตใหญ่อยู่เด้อจ้านี่ อืม มาลองมากินนำกันเด้อจ้า เยี่ยม แซ่บหลายจ้ะ บักนาวจ้ะ อืม บอกเลยว่าครบรส เปรี้ยว เผ็ด เค็ม หวาน แซ่บสุดๆจ้ะ อืม อยู่ตลาดนัดวัดหลักสองนี่ของหลายแฮงเด้อจ้ะ มีทั้งอาหารทะเล มีของกินหลายอย่างเลยจ้ะน้องบัวมักไปตลาดนี้ที่สุดเลย อีกจักคำจ้ะ อุ้ยตัวบักใหญ่เลย เข้าปากเบิดบ่เนาะ อืม ผักตอนนี่เข้ากันสุดๆ อืม เอาเลยจ้ะ